ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ถ้าวิหารเพลิงพระเจ้าเดินทางมาจากต่างโลกจริง พวกมันย่อมเดินทางโดยใช้ข่ายพลังขนาดมหึมาที่สามารถเคลื่อนย้ายวิหารเพลิงพระเจ้าทั้งหมดมาได้และยังแถมมังกรมาด้วยอีกตัว เฉินเซี่ยงหยิบเอาประตูมงกุฎสวรรค์ออกมาก่อนจะให้หลงซี่อีใช้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์เพื่อหาตำแหน่งใกล้ๆกับทะเลนิรันดร์ก่อนจะเริ่มตั้งตำแหน่งตามที่นางบอกประตูมิติเปิดทำงาน เฉินเซี่ยงก้าวเข้าไปในนั้นก่อนจะปรากฏตัวขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่ง เขาได้ยินเสียงคลื่นลมทะเลอย่างชัดเจน ได้กลิ่นไอของทะเลมันช่วยคลายความกดดันของเฉินเซี่ยงได้มาก เฉินเซี่ยงเดินมายังชายทะเล มองไปยังที่ที่ก้อนหินมากมายวางทับกันก่อนจะขึ้นไปนั่งบนนั้น เขาเหม่อมองทะเลอันไร้ขอบเขตพลางสัมผัสกับลมทะเลโชย เขายังไม่เดินทางไปยังทะเลนิรันดร์เพราะเขาอยากจะรอหลิวเมิ่งเอ๋อก่อน เขาอยากเห็นว่านางไม่ถูกวิหารเพลิงพระเจ้าจับตัวไป วิหารเพลิงพระเจ้า พวกนั้นก่อตั้งขึ้นเมื่อหนึ่งแสนปีที่แล้วใช่หรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ถ้าพวกมันสร้างกองกำลังขึ้นเพื่อช่วงชิงจิตวิญญาณเพลิงของผู้อื่น เขาย่อมไม่ปล่อยให้พวกมันได้อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ เพราะไม่ช้าก็เร็วเขาย่อมถูกพวกมันพบตัวและยิ่งตอนนี้เขายังครอบครองทักษะเทพสังหารมังกร หากพวกมันรู้เรื่องนี้ด้วยย่อมกลายเป็นเรื่องยุ่งยากแน่ ไม่ วิหารเพลิงพระเจ้าในโลกมนุษย์จัดตั้งขึ้นหลังมหาสงครามสามดินแดน เพียงแต่ขุมกำลังหลักของมันอยู่ในแดนสวรรค์ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นไม่ว่าขุมกำลังของโลกมนุษย์จะแข็งแกร่งขนาดไหน มีประวัติความเป็นมายังไง ย่อมไม่มีผู้ใดกล้าเป็นศัตรูกับพวกมัน เป่ยอยู่อยู่กล่าวเฉินเซี่ยงหยิบหินขึ้นมาก่อนจะโยนลงไปในทะเล ถ้าพวกมันกล้ามาหาเรื่องข้าจะให้พวกมันชดใช้อย่างสาสม เมื่อซูเหมยเหยาเห็นเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างหนักแน่นนางจึงรู้ประหลาดใจเล็กน้อย เจ้ากล้าสู้กับวิหารเพลิงพระเจ้าเหรอ ถึงเจ้าจะทำลายวิหารเพลิงพระเจ้าจนพินาศได้ แต่พวกมันก็จะส่งวิหารเพลิงพระเจ้าจากโลกใบอื่นมาที่นี่อีก เป่ยยูยูเองก็ประหลาดใจนางกล่าวขึ้น ถ้าเจ้าทำลายวิหารเพลิงพระเจ้าถี่นี่ทิ้ง เรื่องราวย่อมถึงหูวิหารเพลิงพระเจ้าที่อยู่ในแดนสวรรค์ ดังนั้นเจ้าย่อมไม่สามารถก้าวไปยังแดนสวรรค์ได้เลยแม้แต่ก้าวเดียว เฉินเซี่ยงยิ้มเล็กน้อย ทำไมข้าจะไม่กล้าสู้กับพวกมัน ไหนๆ มหาสงครามสามดินแดนก็กำลังจะเริ่มแล้ว การที่วิหารเพลิงพระเจ้าเดินทางมายิ่งถือเป็นเรื่องดี เมื่อมหาสงครามเริ่มขึ้นโลกทั้งใบจะเข้าสู่ความปั่นป่วนโกลาหล วิหารเพลิงพระเจ้าจากโลกต่างๆมากมายจะมารวมตัวกันที่โลกใบนี้ เป้าหมายของเฉินเซี่ยงคือทำให้พวกมันกลายเป็นเป้าจู่โจมของปีศาจและอสูร เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะฉวยโอกาสสังหารพวกมันให้หมดไม่เหลือซาก ตอนนี้ข้าพูดไปแบบนั้น แต่เมื่อเวลานั้นมาถึงเดี๋ยวพวกท่านก็จะรู้เอง เฉินเซี่ยงถอดเสื้อออกก่อนจะกระโดดลงไปในทะเลเพื่อรอให้หลิวเมิ่งเอ๋อกลับมา เมื่อรอจนถึงรุ่งเช้าอีกวันหลิวเมิ่งเอ๋อยังคงไม่มาดังนั้น เขาจึงต้องเดินทางไปยังทะเลนิรันดร์เพียงลำพัง ทะเลนิรันดร์คือเกาะขนาดยักษ์ที่ประกอบด้วยเกาะขนาดเล็กมากมายเชื่อมต่อกัน ดูเหมือนทะเลนิรันดร์จะมีความสามารถในเรื่องการเดินเรือสมุทรเพื่อออกสำรวจทรัพยากรต่างๆ เฉินเซี่ยงแปลงร่างเป็นปลาว่ายตรงไปยังทะเลนิรันดร์อย่างรวดเร็ว และไม่นานเฉินเซี่ยงก็คุ้นชินกับสภาพภูมิประเทศโดยรอบ หลังผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งวังวนขนาดยักษ์ก็จะปรากฏขึ้นในท้องทะเล แต่นั่นคือทางเข้าดินแดนลี้ลับหรือเปล่า แล้วมีใครที่รู้เรื่องนี้บ้าง เฉินเซี่ยงกังวลว่าจะมีคนมาชิงอาวุธเทพยักษ์ขาวไปแล้ว ผ่านไปสามวัน ในที่สุดเฉินเซี่ยงก็ว่ายน้ำมาจนถึงหมู่เกาะของทะเลนิรันดร์ เขาขึ้นไปบนเกาะแห่งหนึ่งเพื่อสอบถามเรื่องเวลาปรากฏของวังวนขนาดยักษ์บริเวณใกล้เคียงนี้มีหมู่เกาะอยู่มากมายกระจายตัวเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ เฉินเซี่ยงเดาว่าหมู่เกาะต่างๆอย่างน้อยๆขนาดของมันก็เทียบได้กับดินแดนยอดนักสู้ ทั้งแต่ละเกาะยังมีเมืองหนึ่งเมืองตั้งอยู่ ในแต่ละวันจะมีบุคคลภายนอกมากมายมาเยือนทะเลนิรันดร์ คนจากทะเลนิรันดร์เองก็มักจะเดินทางข้ามไปยังเฉินวูแผ่นดินใหญ่อยู่เสมอ เฉินเซี่ยงเดาว่าเซี่ยวสื่อเหลียงคงมีวิธีการบางอย่างเปลี่ยนให้หมู่เกาะต่างๆเหล่านี้กลายเป็นดินแดนที่รุ่งเรือง ทะเลนิรันดร์น่าจะมีทรัพยากรบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตน ไม่งั้นแล้วพวกเขาย่อมไม่สามารถเพาะสร้างกองกำลังที่น่าเกรงขามขึ้นมาได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ เฉินเซี่ยงใช้เวลากว่าครึ่งวันในการสอบถามหาข้อมูลบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งเมื่อเขากล่าวถามเรื่องวังวนที่เกิดขึ้นในทะเล ชาวเมืองท้องที่ล้วนแสดงสีหน้าหวาดกลัวและไม่ตอบคำถามของเขา วังวนนั่นมันเก็บซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัวไว้อย่างนั้นเหรอ ทำไมเวลาที่ข้าถามคนพวกนั้นถึงได้ทำหน้าอย่างกับตกนรกเฉินเซี่ยงหงุดหงิดเขาจึงมองหาโรงแรมและเข้าพักเมื่อเสี่ยวเอ้อพาเฉินเซี่ยงไปยังห้องพักเสี่ยวเอ้อก็ทำท่าจะจากไปแต่กลับถูกเฉินเซี่ยงรั้งตัวไว้ เดี๋ยวก่อนเซี่ยวเอ้อผู้นี้เหมือนจะรู้ว่ามีลูกค้าบางคนที่ใจกว้างที่มอบรางวัลเล็กๆน้อยให้เป็นการตอบแทนดังนั้นเขาจึงหันกลับมาหาเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วพร้อมยิ้มกว้างนายท่าน ท่านต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่าเสี่ยวเอ้อกล่าวถามด้วยรอยยิ้มเฉินเซี่ยงหยิบเอาผลึกศิลาสิบก้อนออกมาพลางโยนเล่นไปมาในมือก่อนกระซิบเบาๆข้ามีบางอย่างอยากจะถามเจ้าถ้าเจ้าบอกข้าได้เห็นนี่ไหม มันจะเป็นของเจ้าเสี่ยวเอ้อยักหน้าอย่างรวดเร็วถ้าข้ารู้ข้าสัญญาว่าจะบอกท่านข้าอยากถามเจ้าเรื่องวังวนที่เกิดขึ้นใกล้ๆนี้ ข้าลองถามคนที่นี่มาหลายคนแต่ทำไมพวกเขาถึงได้กลัวกันขนาดนั้นเฉินเซี่ยงคว้าจับข้อมือของเสี่ยวเอ้อในฉับพลันเพราะเมื่อเขาพูดถึงเรื่องวังวนใบหน้าของเสี่ยวเอ้อกลับซีดเผือดเสี่ยวเอ้ออยากตะโกนออกมา แต่เขารู้ว่าเฉินเซี่ยงคือนักสู้ที่ทรงพลังเฉินเซี่ยงหยิบผลึกศิลาออกมาเพิ่มกว่าหนึ่งร้อยก้อนแล้วโยนมันลงบนที่นอนเขากล่าวซ้ำวางใจเถอะข้าแค่อยากรู้เรื่องวังวนนั่นส่วนเจ้า ก็แค่บอกข้าอีกอย่างย่อมไม่มีใครรู้ว่าเจ้าเป็นคนบอกเรื่องนี้กับข้าเสี่ยวเอ้อจับจ้องไปยังผลึกศิลาจำนวนมากเขารีบอพอยักหน้าอย่างรวดเร็วเฉินเซี่ยงปล่อยข้อมือของอีกฝ่าย ก่อนอีกฝ่ายจะกล่าวถามอย่างแผ่วเบาราชาแห่งทะเลนิรันดร์ไม่อนุญาตให้กล่าวถึงเรื่องวังวนเมื่อไม่กี่ปีก่อนมีคำสั่งห้ามไม่ใช้ประชาชนของทะเลนิรันดร์พูดถึงหากองค์ราชารู้เข้า ท่านก็จะส่งคนมาสังหารคนผู้นั้นทันทีครั้งหนึ่ง มีผู้คนมากมายในเมืองพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างเปิดเผยจนในที่สุดก็เกิดเป็นฆาตกรรมหมู่คนทั้งเมืองถูกสังหารเรียบเมื่อเฉินเซี่ยงได้ฟังเรื่องราวเขาจึงเข้าใจถึงเหตุผลที่ประชาชนทำท่าทางหวาดกลัวในทันที เมื่อกล่าวถึงเรื่องสังหารหมู่ เซี่ยวสื่อเหลียงย่อมต้องเป็นราชาของทะเลนิรันดร์พระราชวังนิรันดร์คือขุมกำลังหลักของทะเลนิรันดร์ที่นำโดยเซี่ยวสื่อเหลียงเมื่อยามนั้น เขาต้องใช้วิธีการที่โหดร้ายเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องวังวนแพร่ใครออกไปซึ่งนั่นหมายความว่าวังวนขนาดยักษ์นั่นต้องเก็บซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้วังวนนั่นเกิดขึ้นที่ไหนเฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างรวดเร็ว มันเกิดอยู่ใกล้ๆกับเกาะขนาดเล็กแห่งหนึ่งแต่ตอนนี้มันยังไม่ปรากฏมันจะปรากฏขึ้นทุกๆสองเดือนและแต่ละครั้งที่มันปรากฏขึ้นทะเลนิรันดร์จะประกาศห้ามไม่ให้ผู้ใดเรือลงออกสู่ทะเล เสี่ยวเอ้อบอกชื่อและตำแหน่งของเกาะให้กับเฉินเซี่ยง เมื่อเขาทราบตำแหน่งของมันแล้ว เขาก็รีบออกจากโรงแรมในทันทีเขาใช้เวลาหลายวันในการเดินทางไปยังเกาะที่เสี่ยวเอ้อบอก บนเกาะแห่งนั้นมีผู้คนมากมายและยังรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ที่นั่นยังมีนักสู้ที่แข็งแกร่งอยู่หลายคน เฉินเซี่ยงย่อมไม่อยากรอให้ถึงเวลาที่วังวนเกิดขึ้น เพราะเวลานั้น มันจะทำให้เขาได้พบกับผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานมากมาย ดังนั้นตอนนี้เขาจึงแปลงร่างเป็นปลาและว่ายตรงไปยังตำแหน่งที่เกิดวังวน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ